สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องเอ็มตัวโตนะคะวันนี้มากินข้าวแลงกับแม่โยยนะจ๊ะ วันนี้วันนี้มีแขกรับเชิญนะคะและแขกรับเชิญกำลังอาบน้ำนะคะ ตัวหนึ่งนะคะ
อ๋อคือสิว่าโต แขกรับเชิญคือสิว่าโต
เอาเข้ามาตัวตัวบ่เป็นคนนั่นน่ะ
เอา
ขิงขาก
ก็บาปเอื้อย เอามีหอดพัดเส้นด้วยเอ็ม
โอ้
อุ้ยมื้อนี้อาหารคือหลายแท้นะไม่กินหลายแห้ง
ตำบักหุ่งแบบเผ็ดจุกโต
สู้บักแตง แม่รีว่าปนมาสั่น
ข่อยก็ว่าปนนี่เดี๋ยวปนนี่ไม่
สู้บักแตงเงินบักเขีย
ใส่เนื้อมะเขือ
คนกับพี่ได้เหรอ
อันนี้เนียนมะเขือพี่น้อง อันนี้ซุปบักแตง ปนปลา
กินเอียงก่อน
กีอีปู
ยังปู
อุ้ยหลายแห้งนะกิน
เอาคุยตำหง
ตำบักฮุงเจเอมมี่
อ๋อ ข้าวเดียวหาลอยเหรอ สวัสดีค่ะคนสวย ได้ยังกินจ้า หลายอย่างจ้า
มาพี่น้องกินข้าวกินข้าว ห้องก็ตื่นเด้อนี่อย่าว่าตื่นสายเด้อเพราะว่า
อ๋อ
อัน เมื่อคืนทำงานไง
เมื่อนั้นทำงานคือตื่นเช้าอยู่จัน
เมื่อใด เมื่อทำอะไรเนาะมันสอดแจ้งหนู มันก็ละทำงานหนู เพจเป็นอะไรเนี่ย
พี่น้องมาซิบตำบักฮุง คุณไหน ยั่วมาใส่
มากินข้าวเด้อพี่น้อง ตำบักฮุงสาวเอมมี่อยากกินตำบักฮุงมาสั่นมาตำบักฮุงกิน
มันอย่างดิ
เนียนมักเขีย
แห้งเคียงมาแล้ว
สาวเมลี่กลับละตีบ่ฮั่นกลับค่ะเพิ่นอาบน้ำบ่อยู่ พี่ยูไม่ได้ไปวีรพงษ์เหรอไม่ได้ไปนะคะ อัน จังซี่จีซี่แจงให้ฟัง อันเป็นอย่างเนาะอันนี้ลุยคือบ่ได้ไปอันของพ่อวี่เพราะว่า อัน ของพ่อวี่น่ะเวทีเพิ่นน่ะมันเป็นมันเป็นเวทีสูงมันเป็นแบบขึ้นเวทีละกะ ยังยัง คือแบบว่าเพิ่งจะเศร้าเจ็บขาน่ะนะ ก็เลยแบบว่าญาติมันเจ็บขาอีก ยังบ่ทันได้หายดีปานใดกะเทิงบ่ทันได้อยากนั่งรถไกล
เขา
ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะ
อุ๊ยอีจะปูนะ ไม่ชอบอีจะปู
พักผ่อนร่างกายดูแลสุขภาพก่อน น้ำลายไหลน้ำ
อืม
แซ่บ กับปัว
ก็กินเบิดจาน
เห็นบ่พี่น้อง
ก็ดูนะ เม่แบบไทยจ้า เขาง่ายเหรอจ้า
เขาเอิ้นอิหยังก็แม่บักเขือคืนนี่ ก้อยบักเขือคืน
เออปล่อย
ก้อยบักเขือคืน กินกับป่นปลากับเนี่ยมะเขือนี่เนี่ยมะเขือ ป่นปลาโอ้เนี่ยอันซุปบักแตง ป่นปลา แล้วก็ กีอีปูย่ามไห้ย่ามหน้าย่ามปูน้ำปลา
กี่หรือต้ม
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง บอกบ่ถือแค่อย่าง
อืม
หนึ่งอีจับปูนะเจ้า
กี้กับกี้รส
กระปูแซ่บสิ
แซ่บ แน่กินบ้านเฮาแม่ มันก็เลยแบบว่า มันกินจูใจเข้าใจป่ะพี่น้อง ข้าวกินข้าว กินแล้วบอก เอาไปเอ็ม
ผักพลายนะคะ อุ้ยผักพลาย โอ้ยเผ็ด
น่ากินมาก
ผู้ใดตำบักหุ่งเผ็ดตาย
เออจะคว้างตำแล้วก็จะคว้างกับเพชรเอง อีปู่จักหน่อยกระดองเฮ้ยเงีย เอ็มเอ้ย น้องเอ็มไปไหนมาไม่เห็น เพิ่นก็อยู่บ้านนี่ล่ะพี่น้องแม่มัน ซ้อมเต้น งานมีอันได้สวนเป็นจังมากกับซ้อมเต้น คนบ่ค่อยได้ออกมาหา
ออกมาแต่กลางคืน
บ้านสวนนี้ด้วยมันก็จะแบบว่า ทางออกมามันเละ ใช่แฟนแมทธิวไหมแม่
ว้ายผู้ใดล่ะไหมปากเด้อ มาหาว่าไปตัวทีบทั่วแดน
น้องเอ็มกับอยู่บ้านเดียวกันนี่ล่ะ
บ่ค่อยอยู่บ้านจ้า ไปอยู่เรื่อง
ก็ได้ออกมากินข้าวน้ำเพิ่นกับอยู่บ้านเดียวกันกับพี่น้องแต่ว่าอยู่บ้านนั้นคือแบบว่า บ้านนี้รุ่ยมันจะอยู่บ้านสวนบ้านออกมามันก็สิออกมายากแน่นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ขี้ตมหลาย
บ่ค่อยหลายเด้ซ้ำนี่
หืม
บ่ค่อยหลายเด้ซ้ำนี่ บ่มีขี้ตมด้วยซ้ำแต่ว่ามันเป็นหลุม
อืม
<laughs> ซื่อน้ำมันหง
จะไม่รีอาบน้ำ คิดถึงกับข้าวบ้านพี่เยอะ มาน้องสาว มากินข้าว น้องเอียบ ไปไปหาพ่อวี่บอ อยู่บ่ได้ไปจ้า คือแบบว่าขามันบ่ทันได้หายดีนะนะ อันและก็มันจะนั่งรถโดนแล้วก็จะไปขึ้นเวทีสูงนะย่าน ย่านแบบว่าเจ็บขาอีก เทปูนเลยจ้าทางเข้าบ้านสวน นี่เพิ่นกำลังเรียกตั้งอบตกำลังเรียกตั้งนายก ผู้ใดสัญญาว่าสิมาเฮ็ดทางคอนกรีตให้สิเอาผู้นั้นล่ะ
อ๋อ
เฮ็ดทางคอนกรีตเข้าบ้านให้สิเอาผู้นั้นล่ะ
ใช่มีตัวผู้กินก่อน
กินข้ามใหญ่หลายน้องเอ็มแห้งผู้น้อยแล้วซั่น
โลดละจ้ากินแต่ตำบักหุ่ง แห้ง บ่ขึ้นสอดแจ้ง
สอดแจงอยู่ไสอีก
กินต่อ อยู่ห้อง
ก็บ่ให้จอมบอก
อืม กับโกกีสาว
ย่องเขาตุ่มดิ
อืมร้องเพลงระยาอยู่ บ้า
อืมแป้นเพิ่นกลับบ้านโอ้
โอ้
น้องเพิ่นกลับบ้าน
ย
น้องเพิ่นกลับบ้าน
บอกไปทัวร์เด้อเขาเจ้าจะเข้าใจผิด
บอกเพิ่นฟังได้อยู่บ่
แค่คู่กินคู่กิน
อืม
อืม แต่เพิ่นยังมีคู่กินเฮากับคู่กินคือกันน่ะ สวัสดีจ้าพ่อลุงลุย ขอบคุณค่ะ
นี่รู้ว่าอะไรไปศิลปินผู้ไทยบ่
อุ้ย ตกใจเบิร์ด
นี่รู้ไม่ได้ไปนะคะ ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะวันนี้ไม่ได้ไป ขาบ่ให้ได้หายดีปันได แม่ลีอาบน้ำบ่ทันแล้วพี่น้อง เพิ่นโตนน้ำเพิ่นบ่ได้อาบ ขึ้นฟังมากกับโตนน้ำ ถ้าสิกินหยังแน่หลายครับน่ากิน มีแต่แนวเป็นตาแสบท้อง
อิหยัง
ภายนอกครูจินเอ็มมาสั่น
<laughs> แต่แม่นอยากหูน้ำเขาเนาะ
ไผครูจินเธอบอก เอฟ ซี ที่ล่ะ
น้องต้านะคะน้องต้า
อืม
น้องต้าคู่จิ้นน้องเอ็ม คู่จิ้น คู่จิ้นไปบ่จ้า คู่จิ้นไปบ่แม่
บ่ฮู้จ้า
บ่น่าจะได้ไป หรือน่าจะได้ไปนะคะ
ก๊อกน้ำซ่อมให้เขาและบ่น้องเอ็มมึงไปเฮ็ดก๊อกน้ำผู้ใด
<laughs> ที่ว่าเรื่องตลกสู่ฟัง
นะ มึงไปเฮ็ดก๊อกน้ำผู้ใดหัก
<laughs> ห้องน้ำอยี่หน้าห้องน้ำนั่น
ห้องน้ำใด
ห้องน้ำนี่แหละ
เป็นหยัง
เห็นป้ายอันนั้นบอกเข้ามากั้งแดดน่ะโยงเทิงมันเหียลงเมื่อนั้นฝนตกมันเหียลง เขาเอ้ามันกรีดเขาก็เลยเตะขึ้นไปเตะขึ้นไปว่าเสียนไปอันเอาขึ้นข้างไปเทิงอันนั้น
อืม
คอยรับไปมือ ก็เป็นหัวฟาดอันนั้นนะ อ่างล่างมือนั่นนะคอยก็เลยสาวสาวหาหม่องจับ
เออ
กอกน้ำฟูขึ้นเหือเปียกเบิดหลัง แต่อยากหัวว่าสั่นไปน้ำเขาเจ้าข้าอยู่ไปน้ำอันแฟนผีหมีว่าอัน มาเฮ็ดให้กอกน้ำ
มักดีด้วยมาค่ะขอบคุณค่ะ ผู้ชายลูกขายลูกชิ้นมาขึ้นขายขาดบ่ได้ขายขาดพี่น้อง
อย่ามาขายขาดถอบนั่งที่แตกบวมบวมอยู่ขายลูกชิ้นเพิ่นว่า
แดนเซอร์นะคะน้องเอมมี่เป็นแดนเซอร์ คำถามมาผู้ใดแล้วครับ
อ๋อเป็นแดนเซอร์ค่ะแดนเซอร์สุดสวย สวยสุด
เรื่องเล่าน้องเอ็มมันมันยาวเด้พี่น้องมันมีเรื่องเล่าหลายอย่าง บ่จักจะเป็นดราม่าบ่จักจะเป็นสายบู
รู้จักตลก
บ่จักตลกเดี๋ยวจะเว้าสู่ฟังอยู่จักมือ
สวัสดีพี่บาทค่ะเป็นทางใดเนาะทางนั้นน่ะ
น้องเอ็มต่อไปนี้ไม่ต้องออกไปไหนอีกแล้วนะ
ค่ะ จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
เพิ่นหลงละเรื่อง แล่นน้ำ
เป็นน้ำพุทราย
แล่นน้ำใหม่เขา
ยังก็ว่า น้องเอ็มยิ้มสวยขอบคุณค่ะ
กะว่าพี่ตากับพี่เอ็ม คบกันโอ้คู่จิ้นกัน เพิ่นว่าตากับเอ็มคบกัน
โอ้ยจะมาคมอย่างค่ะแค่คูณจีนก็ไม่อยากเกิดลอยลอย
เสียงสอง
<laughs>
อยู่ว่าได้ไปศิลปินผู้ไทย เพราะว่าขาบ่ทันได้หายปานใด
อ่านคอมเมนต์นั่นน่ะภาษาอีหยังน่ะ
ก็เลยแบบว่า มันจะนั่งรถไกล
ภาษาอีหยังน่ะภาษาลาวบอก
เห็นนี่ลุยย่ามไหนมิตรกินมายากว่าดิเพิ่งจะตื่นกลับมากินข้าว มันมีเวลานั่งคุยกับพี่น้องช่วงกินข้าว เพราะว่าจากนี้ก็สิไปถ่ายงานถ่ายอย่างมันสิบ่มีเวลาเดี๋ยวนั่งคุยก็วันหนึ่งเราก็อยากคุยกับ เอฟ ซี บ้าง
มันก็กินข้าวแล้วแล้วนะคะ กะ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะฝากติดตามช่องน้องเอ็มด้วยนะคะช่องน้องเอ็มตัวโตนะคะบ๊ายบายค่ะ